ในเวลาว่างๆเนี่ยท่านผู้ชมอาจสงสัยว่าผมใช้เวลาไปกับการทำอะไร แน่นอนครับ ส่วนหนึ่งผมใช้เวลาไปกับการอ่านคอมเมนต์เรียกได้ว่าเกือบทุกคอมเมนต์ในช่องเกือบนะ เอาแค่เกือบ ผมอ่านแทบจะทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นคอมเมนต์ด่า คอมเมนต์ชม คอมเมนต์ติชม หรือแม้กระทั่งคอมเมนต์แนะนำตัวละครแนะนำไอเทม และใช่แล้วครับ วันนี้ผมไปสะดุดตาหนึ่งคอมเมนต์มา แต่ว่าหาไม่เจอละ อยู่ตรงไหนไม่รู้อยู่คลิปไหนไม่รู้เหมือนกัน <laughs> โทษที รู้สึกว่าน้องคนนั้นเนี่ยเขาจะบอกให้พี่ พี่เล่น Mortos สาย full ดูดเลือดให้ดูหน่อยครับพี่ ผมอยากดู เอาเป็นว่าผมก็จัดให้เลย แต่ก่อนจะไปเข้าคลิปกัน เรามาดูเซตไอเทมกันก่อนดีกว่า สิ่งแรกที่เราต้องมีนั้นก็คือของซับกันซีซีไม่มีเพื่อนตายหารองเท้ากันซีซีต้องมาไม่มีตายหาอีกแล้วเกาะไกอาชิ้นที่ สาม ใส่แล้วอาลามช่อง Frost Cape ชิ้นที่ สี่ อันนี้ไม่มีดูดเลือดแต่มี slow ให้เพื่อนฆ่าได้ง่ายๆ ชิ้นที่ ห้า เป็นเกราะไฟใส่แล้วมีอัตราการรีเลือดรีเลือดแรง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 และชิ้นสุดท้ายจะเป็นอะไรก็ตามแต่ท่านผู้ชมจะคิดเลยนะครับก่อเกิดก็ได้ อันนั้นก็ได้ อันนี้ก็ได้
ขั้นเทพเว็บคู่ใจสายเติมเกมรวมมิตรทุกเกมที่คุณกำลังเล่นในขณะนี้ไม่ว่าจะเป็น ROV Free Fire FIFA Speed Drifter รวมถึงบริการขายไอเทมโค้ดเกมต่างๆ สามารถแวะเข้าไปชมได้ในเว็บขั้นเทพ ดอท in ดอท ที เอช by admin เต้ยลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผม
สวัสดีครับ ท่านสมาชิกชมรมคนชอบ Just for Game ทั้งหลาย ผมแบบ ผมแบบอ่าอยากทำไอ้นี่เป็นนะเว้ยท่านผู้ชมแบบว่ากระดิกกระดิกคิ้วข้างเดียวอะทำมันทำยังไงวะ <laughs> มันเกี่ยวอะไรกับเกมวะเนี่ย โอเค วันนี้ผมได้มีโอกาสเล่น Mortos นะครับผมแล้วก็ฝั่งเราเนี่ยได้เป็นตัวใหม่มานะฮะ น้องอ้อยหรือว่าโซล่า อาร์ โอ อี นั่นเองนะครับผม <laughs> บอกเลยว่าผมก็จะใช้ Mortos เนี่ยเล่นเอ่อผมไปเจอคอมเมนต์หนึ่งมานะฮะท่านผู้ชมแบบว่าพี่เล่น Mortos สายแบบดูดเลือดหน่อยมันจะยืนได้นานแค่ไหนอะไรแบบนี้นะท่านผู้ชมอ่าโอเคเซตไอเทมก็อ่าเดี๋ยวผมพูดไปตอนต้นคลิปแล้วกันนะฮะแต่ก่อนอื่นต้องหลบก่อนนะครับผม Mortos เนี่ยก็ใช้ร่างนี้ก็ยังรู้สึกว่าวิ่งไวนะ ผมทำ Mortos ไปคลิปก่อนนะผู้ชมผมใช้ร่างกระดูกนะท่านผู้ชม Hayate มันจะยิงเรา อุ้ยแล้วเดี๋ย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 วกูว่าไม่ใช่ละกูว่าไม่ใช่ละ กูว่าไม่ใช่ละทำไมทอนมัน <laughs> ทอนทอนทำไมนายทำไมนายไปกับไบค์ทอนกับไบค์ทำไมนายไปด้วยกัน แล้วเรียนล่างละเพี้ยน โอ้ใต้ห้านแล้วล่างครับผมลากก่อนเลย โอ้ย first blood ว่ะ first blood ไม่นะ ผมต้องตัด creep เพื่อนแล้วนี่ ไม่ เออผมไม่ได้อยากได้เลเวลเลย เออลงมาสิไบรท์ไบรท์ครับ ไบรท์ลงมาไบรท์ ไบรท์ไบรท์มาเออ เดี๋ยวนะ ไม่ใช่ไบรท์นี่หว่าทอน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  พูดผิด พูดผิด พูดผิดทอนสิ เออ โอ้โหฝั่งเราเอาเป็นสอง carry นะท่านผู้ชมเอาไบเป็น offlane นะไบไบเป็นตัวที่ offlane ได้นะท่านผู้ชมเพื่อนหยิบมาก็อย่าด่าเขานะครับ ตัวที่ offlane ได้นะครับ โอเคโซล่าอาร์อีเราฟาร์มมาแล้วนะฮะผู้ชมในจังหวะนี้นะฮะ Mortos กำลังถือดาบวิ่งไปแล้วก็ฟัน Hayate ไปหนึ่งทีนะครับผม หลายคนที่คิดว่า Mortos เนี่ยเป็นตัวที่แพ้ทาง Hayate ขนาดไหนพี่บอกเลยว่า เอ่อเราสามารถเป็นตัวที่สามารถสู้ Hayate ได้ดีพอสมควรนะ เพราะว่า skill หนึ่งเวลาเราฟันโดนฮีโร่ท่านผู้ชม มัน stun นะเว้ย ถึงแม้มันจะ stun นิดเดียวแต่มัน stun มันทำให้ Hayate เวลาลำเนี่ยเอาเรียกได้ว่าณช็อตนี้นะฮะเรียกได้ว่าณช็อตนี้นะฮะมันต่อเนื่องกันยังยังไงกันวะเนี่ยมันต่อเนื่องกันยังไง <laughs> แลดออกมาแลดออกมาเอออุ๊ยน้องอ้อยเราได้ค่ามาแจ่มแมวไปโอเคครับผมก็นั่นแหละฮะจะทำให้ Hayate แบบหยุด ulti ได้นะครับแล้วก็ ulti ของเราเนี่ยสามารถเสียบ Hayate ตอน ulti ได้อีกเหมือนกันผมตายแล้วมั้งเนี่ยช็อตเนี้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแอทิดอุ้ยซาต้ามันเอาซาต้าป่าโอ้โหสวยมากเสียบไปหนึ่งทีนะครับผมช็อตนี้โอ้โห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 ปั่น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 ยังไงล่ะครับ ตอนนี้อาจจะยังไม่เห็นผลนะครับแต่งามมากๆเลยครับช็อตนี้ <laughs> งามจัดจัด สวยมากครับผมช็อตนี้ ตอนนี้อาจจะยังไม่เห็นผลในการดูดเลือดเอ่อสักเท่าไหร่นะฮะ การดูดเลือดของ Mortos เนี่ยท่านผู้ชมมันขึ้นอยู่กับ อัตราการรีเลือดของเราในการออก item ด้วยนะท่านผู้ชม อันนี้เผื่อใครไม่รู้นะฮะก็คือ item ที่สามารถมีความสามารถในการฟื้นฟูเลือดก็คือไอ้พวกดาบตัดเลือดนะฮะแต่ว่าเราอย่าไปออกนะไอ้พวกนั้นอะ <laughs> มันไม่คุ้มมันไม่คุ้ม Mortos ไม่ใช่ตัวแบบไปยืนตีดูดเลือด นะฮะเราออกได้แค่สองชิ้นที่มันคุ้มที่สุดนะครับผมที่จะเป็นสาย full ดูดเลือดก็คือไกอา Standard กับเกราะไฟนั่นเองนะฮะโอเคจบช่วงสาระไว้เพียงเท่านี้ครับผมนะฮะสามารถนำไปปรับใช้กันได้นะฮะต่อจากนี้ผมจะพากแบบเกมเกมแล้วกันผมจะพากแบบ เอเลนเอเลนเยเกอร์ <laughs> น่าเล่นวะท่านผู้ชมเฮ้ยเดี๋ยวผมไปเล่นบ้างโซล่า อาร์ โอ อี เนี่ยผมซื้อมาแล้วนะ ผมซื้อมาละ ห่วงน่าเล่นจังเลยวะเฮ้ยมันจะยกนั่นน่ะ อืมอุ้ยโดดว่ะหลัง หลัง หลังพึ่งมาไอ้บ้าเอ๋ยโซล่าโซล่า อาร์ โอ อี โอ้ไม่นะ รอดบ่ Hayate จะตายเสียบให้สักหนึ่งทีเออได้ Hayate ก็ยังดีว่า โอ้มันมาสี่นี่หว่าท่านผู้ชม โอ้ยโอ้โหไม่ใช่สี่ห้าเลยเดี๋ยว <laughs> มันมา มันยามาห้าเลยนี่หว่า โอเคฟอสเคบผมเซตฟอสเคบเหรอไม่ดีกว่าเอาแกอาร์ก่อนนะฮะท่านผู้ชมเราเจอซาต้าป่านะ ซาต้าป่าบอกเลยว่ามันแรงนะเว้ย late game อะบินมาพึบๆทีเดียวเนี่ย ไม่มีกันเวทนี่ตายได้เลยนะ อืม โอเค มันจำเป็นต้องสลับเลนป่าวะเนี่ย เลนบนเราก็เป็น carry เลนล่างเราก็เป็น carry <laughs> มันจำเป็นต้องสลับเลนไหมเนี่ย อุ้ยมีคนตีมังกือ มังกือจ๋าซาต้าขอเสียบหน่อยเป็นไง ซาต้าอุ้ยเอ้ยโอ้ยโอ้ยมีคนอยู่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 เดี๋ยวเดี๋ยวน้องแอสน้องแอสน้องแอสเอ็กคิวเอาไม่ตายเอาจิ๊บหายแล้วกูตายเองปะเนี่ยล้างวิ่ง วิ่งแล้ว ปาดมันจะมันจะตายมันจะตาย เพื่อนกูไปไหนหมดทำไมแอสทีมันเติมไวกว่าไบรท์เราวะท่านผู้ชมอันนี้ผมไม่เข้าใจเลย ไบรท์ไบรท์นายมาเติมเพื่อนบ้างก็ดีนะ ไบรท์นายดูแอสทีเป็นตัวอย่างดิมันมาทุกรอบเลยเนี่ยมันไปล่างแล้ว โอเค เหมือนเพื่อนว่าละเหมือนเจ้าช่วย เหมือนเพื่อนเราจะสลับเลนนะครับแต่เราต้องเคลียร์ก่อนเฮ้ยทำอะไรป้อมตูหา Mortos เหรอเอ้ยไม่ใช่ Maloch เหรอ คู่ปรับตลอดการเอาปะล่ะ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 ใบใบ ulti แล้วใบ ulti แล้วฆ่าให้ตายตายอยู่สวยสวยมัน ulti ยังวะเนี่ยมันอย่า เออกูถึกครับ <laughs> แค่นี้ผมไม่ตายหรอกครับผมไม่ตายหรอกคุณหนูแอตทิดจ๋า อืมได้ยินข่าวว่าเป็นคู่มั่นของนาย Thane อย่างนั้นเหรอฮ่าบอกเลยว่าฟันพี่ไม่เข้ามีแค่พี่เท่านั้นที่ฟันน้องเข้านี่ เฮ้ยเราไปหาทรอนดีกว่าฮะท่านผู้ชมงั้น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 พัดลมพิฆาตอืม skin พัดลม วิ่งไป ทรอนเฮ้ย ulti เลยเหรอ ulti ใส่ใครวะ ulti ใส่ creep เหรอ สลิมอยู่ไหนอะเอ้ยไม่ใช่สลิม Hayate โอ้โหโอ้ยมันอยู่นี่ นี่คือผลเสียของการไม่คอเกมครับ โอ้โหผมโอ้ยผมผมไม่รู้ว่า Hayate มันอยู่นั่นอะ เมื่อกี้ทอนเราอาจจะ ulti ulti ใส่ Hayate ก็ได้นะแบบเผื่อๆแบบเผื่อๆ ulti ใส่ Hayate อะ เพราะว่ารู้ว่า Hayate อยู่ในพุ่มนะฮะแต่ตอนนี้ตีกันก่อนตีเล่นไม่ตายหรอกไม่ตายเราสองคนตีกันอะ <laughs> เฮ้ยใครทำใครทำอะไรเอ้า shutdown โอเค ช็อตเมื่อกี้ carry เราไม่น่าตายเลย ถ้าผมวิ่งไปกับ carry นะผมนึกว่าสลิมมันเอ่อสลิมอีกแล้วกูเป็นอะไรกับสลิมวะเนี่ย Hayate มันอยู่ในพุ่มเนี่ยเออ โอเค Maloch แต่รู้สึกเขาจะได้เปรียบเรานะเขามี skill ดูดเกราะว่ะท่านผู้ชม Maloch ถ้าถ้าไม่มี skill ดูดเกราะนะบอกเลยได้ทั้งวันอะ ยินไหมคำกล่าวกัปตันอเมริกา ทั้งวันยังได้ <laughs> โอ้ Hayate เอาหรือเปล่าล่ะโดดเข้ามาสิกูเสียบดากให้ดูเนี่ยกลับบ้านเถิดนะท้องนายังคลอยโทรนโทรนโทรนได้ยินเขาว่า ว่ากันว่าเอา bug ออกแล้วไม่ใช่เหรอท่านผู้ชมทรอน แต่ว่า late game ยังเก่งใช่ไหม ตัวมัน late game เฮ้ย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 เยอะเยอะหลาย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  หลายจัดจัดอืมไบรท์เรามาเติมแล้วแบบนี้แหละสุดยอดอุ้ย มาแล้วจ้าเสียบให้เขาเรียกว่าการขวางไม่ให้เข้าซาต้าจะบินนะซาต้าจะบิน ล้าง slow ให้ละโอ้โห ตายหมดเลย เดี๋ยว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  เดี๋ยว เดี๋ยว ทอน อันอันอันนี้อันนี้เรียกว่าการ เอื้อ <laughs> อันนี้เรียกว่าการ สละชีวิตเพื่อเอาป้อมแบบแบบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมทรอนโอเคฮะชิ้นต่อไปเราขึ้นเป็น Frost Cape ครับผม Frost Cape เสร็จเราค่อยเกราะไฟนะฮะ ท่านผู้ชม Frost Cape จะช่วยได้เยอะเลยนะฮะในเรื่องของการ slow พวกตัวแบบ แอททงแอททิดอะไรเงี้ย อืม เอาเพื่อนกูเหรอหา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 เอาปะล่ะเอาปะล่ะเอาปะล่ะตามมาดิตามมาดิตามมาดิ ตามมาดิแอททิดแอททิดจะตายมวยโอ้โหมวยวื้อ <laughs> มวยว่าวชิปไก่ ชิป แอททิด ล้าง ล้างกูว่าตายเองว่ะกูว่าตายเอง จริงๆด้วยอ้าวแล้วก็ ทอนฝากด้วย ทอนแล้วโอ้โห แล้วดูมัน <laughs> มันเปิดไฟตั้งแต่แรกมันไม่ตายแอทิด <laughs> กด skill แล้วได้เกาะแล้วรัวไอ้บ้าเอ้ยไม่ได้พูดถึงป่าเราเลยฮะป่าเราดูดูความฟาร์มไวครับผมนี่ โอ้โหเฮ้ยเอาเอาเอาจริงๆผมยังไม่เจอ ช็อตที่อ้าวชิบหายแล้ว <laughs> กำลังจะพูดถึงเฮ้ยตายปะนะ ฆ่าให้ได้ฆ่าโอ้โหโหนหลบว่ะโหนหลบช็อตนี้เอเลนเยเกอร์เอเลนเยเกอร์ ตายไหม จะตามมันเหรอมันซาต้าบินมาแล้วกูว่าตายนั่นไง เมื่อกี้ผมพูดถึงไหนนะผมบอกว่าเอ่อ Hayate อยู่พุ่มนี้นะอ่า ผมจะบอกว่าผมรู้สึกว่าผมยังไม่ได้ fight กับป่าเลยฮะป่า <laughs> ป่ามา fight ให้ดูหน่อยเร็วตัวใหม่ <laughs> โอเคครับสถานการณ์ก็ อืมเราเป็นรองนะตอนนี้เราเป็นรองหรือเปล่าวะ ป้อมแบบป้อมเท่ากันเป๊ะเลยแต่ score kill เราน้อยกว่าฮะ ดักก่อนหุ้ย เปิดได้นะเนี่ยเปิดได้นะเนี่ยนี่เสียบ มึงจะไปไหน อืมบักโลลีออนบักโลลีออนโอ้โหลอรีเอะลอรีอันมันตีมังกรอยู่ล่างฮะ ไปเคลียร์ล่างเพื่อน โอเคอ่ะอ้าว <laughs> แลดต่อยซาต้าตายเฉยเอาเอ้ยซาต้าซื้อเกิดซาต้าซื้อเกิด อ้าวแอดทิดแอดทิดเอาแล้วมันมาพร้อมกับมันมาพร้อมกับสองตัวเอาเอายังไงล่ะยังยืนให้อยู่นะยังยืนให้อยู่นะเอาหลังดีกว่าช่วยหลัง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  กูว่ากูไม่น่ารอดอีกแล้วหรือรอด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  รอดอยู่รอดอยู่ โอ้ยมันมัน เกาะไฟเกาะไฟเร็ว รีเลือด พลังแห่งความรีเลือดมันเล่นยากมากเลยอะท่านผู้ชม Mortos เนี่ยถ้าเพื่อนไม่เข้าถ้าเพื่อนไม่ตามอะ เฮ้ยเฮ้ยทำไรทำไรทำไรกูไม่ให้มึงเข้าป้อมหรอกอุ๊ไม่ให้มึงเข้าอ่ะทำไมอ่ะฮะฮะจะทำไมอ่ะนี่ไงโดนใบฆ่าไปจัดการอีกใบอีกตัวหนึ่งเออตาย อันติ แล้วก็ตายซะเถิด เอาอีกหรือเปล่าล่ะ Hayate Hayate อ่าโหนไปแล้วเอออุ้ย เจอป่ามาแกล้งแล้วเย่ในที่สุดนะครับ <laughs> double kill <laughs> ป่าเราสุดยอด มันโหดนะท่านผู้ชม แต่ Hayate จะตายป่ะ มันโหดนะตัว อาร์ โอ อี เนี่ยแต่ว่า มันมันมันงงว่ะท่านผู้ชมในการเล่น <laughs> ความยากมันอยู่ที่ระระดับกลางถึงยากนะ ไม่ไม่ได้ยากมากนะแต่มันงงอ่ะเวลาจะเล่นเวลาเล่น เวลาเล่นแรกๆนี่มันจะงงนะฮะ ผมว่าถอยดีกว่าเว้ยผมว่าถอยเว้ยถอยเว้ยถอยเว้ยถอยถอยถอยดูเลือดกูด้วยดูเลือดกูด้วยกูเป็นแท้งคนเดียวในทีมเฮ้ย ปอนหนีไป หนีหนีไปหนีไปกูยอมตายเพื่อมึงเลยหนีไป ทำถูกเปล่าวะเนี่ยผมตายได้ครับผมแต่ว่าคนในทีมใครก็ได้ใครก็ได้เลยนะสี่คนเนี่ยห้ามตายห้ามตายเยอะนะฮะผมเป็นซับผมตายได้เว้ย แค่นั้นแหละนะครับหล่อไหม <laughs> คำพูดหล่อไหมไม่ได้หล่อแค่คำพูดนะหน้าตาก็หล่อทุยเอาละครับในจังหวะนี้นะฮะเรามาดูการขึ้นบ้านของฝั่งตรงข้ามนะครับฝั่งตรงข้ามกำลังจะขึ้นบ้านอย่างรวดเร็วเพราะว่าเขาก็หมั่นไส้เราเหมือนกันแต่รู้สึกว่าเขาจะถอยไปแล้วนะครับเกราะไฟเราก็กำลังจะมาครับ Maloch อยู่ตรงนี้ครับ Maloch วิ่งเช็คก่อน มีคนตี dark ไม่ไม่ยังไม่มีครับผม Maloch ก็เหมือนว่าจะโซนอยู่แต่ Hayate อยู่ล่างแบบนี้แสดงว่าเขายังไม่เอาแน่นอนฮะถ้าเราเห็น carry อยู่ล่างแบบนี้แสดงว่ามึงเข้าไปทำไมน่ะอ้าว อ้าว what the what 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 happened ไป ไป ไปบอก
Stand your ground.
เอาทอยมาโอเคชิ้นสุดท้ายผมไม่ผมจะไม่ขึ้นก่อเกิดนะฮะ <laughs> ใบบอก ใบใบบอกมึงไปทำไม <laughs> อ๋อนึกว่ามีคนเดียว นึกนึกว่าฝั่งตรงข้ามมีคนเดียวอ๋อนึกว่ามี Hayate คนเดียวว่างั้น อืม เพื่อนเอ้ย โอเคฮะ ตายละเสียกองกำลังไปหนึ่งคน ผมต้องกันให้ถึงที่สุดนะฮะอันนี้ฟูถึกฟูดูดเลือดไว้ท่านผู้ชมดูเลือดไว้ก่อนอุ้ยโหนสวยว่ะอุ้ยจะโอ้โหได้ค่าเลยสุดสุดจัดขวางเมธให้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 ช่วยช่วยเอาปะล่ะยืนนานยืนนานไม่นานไม่รู้ดูดิดูดิดูเอาแล้วกันอะยืนนานปะล่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยดูความเด้งเลือดของกูดิกูแทบไม่ลดนะครับ น้องๆ จี จี ครับผม เข้าไปตีให้เลยเนี่ยนี่ นี่ นี่ นี่อยากดูนักใช่ไหม นี่ Mortos สายฟูรีเลือดแน่ ฮ่า Victory นะครับ ก็ประมาณนี้เลยฮะท่านผู้ชม จริงๆ ในคลิปนี้เนี่ยผมกะว่า ผมได้ เอ็ม วี พี ฮะ
Fight for a brighter tomorrow.
ไม่ใช่ไม่ใช่ คือในคลิปนี้ผมกะว่าผมจะมาทำไอ้นี่เว้ย ผมจะมาทำ combo กับ อาร์ โอ อี ด้วยนะฮะท่านผู้ชม เวลา อาร์ โอ อี โหนอะไรเงี้ยเราก็เสียบให้อะไรอย่างเงี้ยท่านผู้ชม แต่ปรากฏว่าป่ากูเนี่ยไปไหนก็ไม่รู้ <laughs> แต่ละวันแต่ละวันแต่ละคืน โอ้โห เก้าจุดห้า คนเดียว อืม มีป่าคนเดียวนะฮะ มีป่าที่คะแนนเจ็ดคนเดียวนอกนั้นเนี่ย ต่ำต่ำกว่าห้ากันทั้งนั้นเลย <laughs> โอเค เจอกันคลิปหน้านะครับผม ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กด sub ไว้ด้วยนะฮะ See you again next time เจอกันใหม่ บ๊ายบาย